พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวเลขที่206หมู่1ตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง ผู้เผยพระวจนะเท็จ สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิตได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ คุณผู้ฟังครับพระวจนะธรรมของพระเจ้าตอนนี้ที่เราจะมาเรียนรู้ด้วยกันนั้นเยเรมีย์ได้เผยพระวจนะด้วยถ้อยคำที่มาจากพระเจ้านั้นตำหนิกล่าวโทษบรรดาพวกมหาปุโรหิตพวกผู้เผยพระวจนะเทียมเท็จทั้งหลายที่ในพระคัมภีร์บอกว่าเขาดำเนินในทางชั่วช้าและหนทางของเขาทั้งหลายนั้นพระคัมภีร์บอกว่าจะเป็นเหมือนทางลื่นในความมืดแก่เขาและเขาจะถูกขับไล่เข้าไปและล้มลงในทางลื่นนั้นเพราะว่าพระเจ้าจะนำเหตุร้ายมาเหนือเขาทั้งหลายซึ่งก็หวังว่าตัวอย่างของบรรดาผู้เผยพระวจนะทั้งหลายที่ไม่ใส่ใจในทางของพระเจ้าที่เราจะเรียนรู้ร่วมกันวันนี้จะเป็นบทเรียนสะท้อนให้เราระมัดระวังในการดำเนินชีวิตติดตามองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราที่เราจะยึดมั่นพระคำของพระเจ้าพระวาทะและถ้อยคำของพระองค์อย่างเคร่งครัดโดยที่ไม่อาศัยกรอบความรู้สติปัญญาของมนุษย์ของโลกนี้มาเป็นบรรทัดฐานนะครับเพราะว่าถ้ากระทำแบบนั้นแล้วในพระคำของพระเจ้าได้บอกว่าพระพิโรธของพระเจ้าจะออกไปเป็นเหมือนพายุหมุนที่รุนแรง คุณผู้ฟังครับให้เรามารับพระพรและรับบทเรียนจากพระคำของพระเจ้าด้วยกันในวันนี้นะครับ คุณผู้ฟังครับสำหรับพระวจนธรรมของพระเจ้าที่เราจะนำมาศึกษาร่วมกันในวันนี้นะครับ อยู่ในพระธรรมเยเรมีย์บทที่ 23 ข้อ 9 ถึงข้อ 32 ผมจะขอนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังร่วมกันในตอนนี้เลยนะครับ พระธรรมเยเรมีย์บทที่ 23 ข้อ 9 ถึงข้อ 32 มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ ประนามผู้เผยพระวจนะเท็จ เกี่ยวกับเรื่องบรรดาผู้เผยพระวจนะนั้น ใจข้าเป็นทุกข์อยู่ภายในข้า และกระดูกทั้งสิ้นของข้าก็สั่น ข้าเป็นเหมือนคนเมา ข้าเป็นเหมือนคนไร้สติเพราะเหล้าองุ่น เนื่องด้วยพระยาเวห์และพระวจนะบริสุทธิ์ของพระองค์ เพราะว่าแผ่นดินนั้นเต็มด้วยคนล่วงประเวณี ด้วยคำสาปแช่ง แผ่นดินนั้นก็ไว้ทุกข์และลานหญ้าในถิ่นทุรกันดารก็แห้งไป วิถีของเขาทั้งหลายก็ชั่วช้า และอำนาจของเขาก็ไม่เป็นธรรม ทั้งผู้เผยพระวจนะและปุโรหิตก็อธรรม แม้ในนิเวศของเรา เราก็ได้เห็นความชั่วของเขา พระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละ เพราะฉะนั้น หนทางของเขาทั้งหลายจะเป็นเหมือนทางลื่นในความมืดแก่เขา เขาจะถูกขับไล่เข้าไปและล้มลงในนั้น เพราะเราจะนำเหตุร้ายมาเหนือเขา ในปีแห่งการลงโทษเขา พระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละ ในบรรดาผู้เผยพระวจนะแห่งสมาเรีย เราได้เห็นสิ่งที่ไม่เหมาะอย่างยิ่ง พวกเขาได้เผยพระวจนะในนามของพระบาอัล และได้ให้อิสราเอลประชากรของเราหลงไป แต่ในบรรดาผู้เผยพระวจนะแห่งเยรูซาเล็ม เราได้เห็นสิ่งน่าหวาดหวั่น พวกเขาล่วงประเวณีและดำเนินอยู่ในความมุสา เขาหนุนกำลังมือของผู้ทำความชั่ว จึงไม่มีใครหันจากความอธรรมของเขา ทุกคนกลายเป็นเหมือนโสโดมแก่เรา และชาวเมืองนั้นก็เหมือนเมืองโกโมรา เพราะฉะนั้นพระยาเวห์จอมทัพจึงตรัสเกี่ยวกับผู้เผยพระวจนะเหล่านั้นว่า นี่แน่ เราจะเลี้ยงเขาด้วยบรเพชร และให้น้ำมีพิษเขาดื่ม เพราะว่าความอธรรมได้ออกไปทั่วแผ่นดินนี้จากผู้เผยพระวจนะแห่งเยรูซาเล็ม พระยาเวห์จอมทัพตรัสดังนี้ว่า อย่าฟังถ้อยคำของผู้เผยพระวจนะ ผู้เผยให้ท่านฟัง ทำให้ท่านเต็มด้วยความหวังลมลมแล้งแล้ง เขากล่าวถึงนิมิตในใจของเขาเอง ไม่ใช่จากพระโอษฐ์ของพระยาเวห์ เขาพูดกับคนที่ดูหมิ่นพระวจนะของพระยาเวห์เสมอว่า ท่านจะสุขสบาย และแก่ทุกคนที่ดื้อตามใจของตนเองเขากล่าวว่า จะไม่มีเหตุร้ายมาถึงเจ้า เพราะว่าใครเล่าที่ได้ยืนอยู่ในที่ประชุมของพระยาเวห์ ที่จะพิเคราะห์เห็นและฟังพระวจนะของพระองค์ หรือใครที่ใส่ใจในพระวจนะของพระองค์และเชื่อฟัง นี่แน่ พายุของพระยาเวห์คือพระพิโรธได้ออกไปแล้ว เป็นพายุหมุนรุนแรง มันจะวนเหนือศีรษะของคนอธรรม ความกริ้วของพระยาเวห์จะไม่หันกลับ จนกว่าพระองค์จะทรงทำให้สำเร็จ ตามพระเจตนาในพระทัยของพระองค์ ภายหลังพวกเจ้าจะเข้าใจเรื่องนี้แจ่มแจ้ง เราไม่ได้ส่งผู้เผยพระวจนะเหล่านั้นไป แต่พวกเขายังวิ่งไป เราไม่ได้พูดกับเขา แต่เขายังเผยพระวจนะ แต่ถ้าเขาทั้งหลายได้ยืนอยู่ในที่ประชุมของเรา เขาก็คงจะได้ป่าวร้องถ้อยคำของเราต่อประชากรของเรา และคงจะได้ให้พวกเขาหันกลับจากทางชั่วของเขา และหันกลับจากการกระทำชั่วช้าของเขาแล้ว พระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่า เราเป็นพระเจ้าที่อยู่ใกล้ ไม่ใช่พระเจ้าที่อยู่ไกลด้วยหรือ พระยาเวห์ตรัสว่า ใครจะซ่อนตัวจากเราไปอยู่ในที่ลี้ลับเพื่อเราจะไม่เห็นเขาได้หรือ เราไม่ได้อยู่เต็มฟ้าสวรรค์และโลกหรือ พระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละ เราได้ยินผู้เผยพระวจนะผู้ซึ่งเผยพระวจนะเท็จในนามของเราได้กล่าวว่า ข้าพเจ้าฝันไป ข้าพเจ้าฝันไป จะเป็นเช่นนี้ไปอีกนานสักเท่าใด พวกผู้เผยพระวจนะคิดได้อย่างนี้หรือ คือผู้เผยพระวจนะเท็จตามการหลอกลวงในใจของตน ผู้มุ่งหมายจะทำให้ประชากรของเราลืมชื่อเรา โดยความฝันของพวกเขาซึ่งเล่าสู่กันฟัง อย่างกับบรรพบุรุษของเขาที่ลืมชื่อเราไปติดตามพระบาอัล จงให้ผู้เผยพระวจนะที่ฝันเล่าความฝัน แต่ให้คนที่มีถ้อยคำของเรากล่าวถ้อยคำของเราอย่างสุจริต เพราะฟางข้าวจะเปรียบอะไรกับข้าวได้ พระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละ พระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่า ถ้อยคำของเราเหมือนไฟ และเหมือนค้อนที่ทุบหินให้แตกเป็นเสี่ยงๆไม่ใช่หรือ พระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่า เพราะฉะนั้นนี่แน่ เราต่อสู้กับบรรดาผู้เผยพระวจนะ ผู้ขโมยถ้อยคำของเราจากกันและกัน พระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่า นี่แน่ เราต่อสู้กับพวกผู้เผยพระวจนะ ผู้ใช้ลิ้นของเขากล่าวว่า องค์เจ้านายตรัสว่า นี่แน่ เราต่อสู้คนเหล่านั้นที่เผยความฝันเท็จ พระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละ และผู้ซึ่งบอกและนำประชากรของเราให้หลงไป โดยคำมุสาอย่างไม่ยั้งคิดของเขา เมื่อเราไม่ได้ใช้เขาหรือสั่งเขา เพราะฉะนั้นเขาจึงไม่เป็นประโยชน์แก่ชนชาตินี้อย่างใดเลย พระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละ จบพระธรรมเยเรมีย์บทที่ 23 ข้อ 9 ถึงข้อ 32 คุณผู้ฟังครับในพระวจนธรรมของพระเจ้าตอนนี้นะครับได้นำความคิดเราให้ย้อนกลับมาถึงเรื่องการละทิ้งความจริงในสมัยนั้นนะครับ ท่านเยเรมีได้บันทึกว่าหัวใจของท่านนั้นแตกสลาย ซึ่งเป็นการพูดในเชิงเปรียบเปรย เพราะว่าพวกผู้พยากรณ์เท็จมีอยู่มากมายในแผ่นดินนั้น พวกเขาเป็นปุโรหิตที่มีแนวคิดเสรีในสมัยนั้น ซึ่งเขาพูดทุกๆเรื่องยกเว้นเรื่องความจริงนะครับ เยเรมีใช้ภาพเปรียบของคนเมาที่ตัวสั่นและสับสน ความกลัวของเขาเป็นเพราะความบริสุทธิ์ของพระเจ้าซึ่งอยู่ตรงกันข้ามกับความบาปของแผ่นดินนั้น เพราะได้ทราบถึงความบริสุทธิ์ของพระเจ้าและความบาปในแผ่นดินนั้นเยเรมีจึงเป็นเหมือนคนเมาที่ตัวสั่นงันงกนะครับ และในพระวจนะของพระเจ้าได้กล่าวต่อไปว่า เพราะว่าแผ่นดินนั้นเต็มด้วยคนล่วงประเวณี ด้วยคำสาปแช่งแผ่นดินนั้นก็ไหวทุกข์และลานหญ้าในถิ่นทุรกันดารก็แห้งไป วิถีของเขาทั้งหลายก็ชั่วช้า และอำนาจของเขาก็ไม่เป็นธรรม เยเรมีทราบว่าประชาชาติของเขานั้นเต็มไปด้วยการเล่นชู้ทั้งฝ่ายวิญญาณและฝ่ายร่างกาย แผ่นดินนั้นเต็มไปด้วยการสบถสาบาน นี่หมายถึงการสาปแช่งและการใช้คำหยาบคายนะครับด้วยเหตุนี้แผ่นดินจึงไว้ทุกข์เพราะความบาปอันโจ่งแจ้งของยูดาห์ บรรดาพื้นที่ในชนบทก็เริ่มเหี่ยวแห้งไป อาจจะเป็นเพราะความแห้งแล้งที่พระเจ้าทรงใช้มาเพื่อที่จะลงโทษต่อสู้แผ่นดินนั้นเพราะความบาปของเขานะครับ ถึงแม้กระนั้นก็ตามเนี่ยนะครับยูดาห์ก็ยังคงดีใจยินดีมีความสุขที่ดำเนินชีวิตในวิถีทางแห่งความชั่วของตนต่อไปนะครับ ในข้อความสุดท้ายที่ได้กล่าวไปนั้นได้บอกว่า วิถีของเขาทั้งหลายก็ชั่วช้าและอำนาจของเขาก็ไม่เป็นธรรม ยูดาห์กำลังแห้งเหี่ยวไปทั้งฝ่ายร่างกายและฝ่ายจิตวิญญาณเพราะความบาปชั่วของพวกเขา เมื่อเยเรมีนึกย้อนถึงความบาปแห่งประชาชาติของเขาและเทียบกับความบริสุทธิ์ของพระเจ้าเขาก็เต็มไปด้วยความทุกข์ใจนะครับ และพระยาเวห์ตรัสว่า ทั้งผู้เผยพระวจนะและปุโรหิตก็อาธรรมแม้ในนิเวศของเรา เราก็ได้เห็นความชั่วของเขา ในพระธรรมตอนนี้นะครับคุณผู้ฟังก็จะคล้ายๆกับตอนต้นที่เราเคยศึกษาไปแล้วที่ พระคำของพระเจ้าพูดถึงบรรดาผู้เลี้ยงแกะบรรดาพวกผู้นำที่เป็นเหตุ ทำให้ฝูงแกะของพระเจ้านั้นต้องถูกกระจัดกระจายไปเสียนะครับ ซึ่งบรรดาผู้เลี้ยงแกะเหล่านั้นได้ถูกระบุอย่างชัดเจนว่าเป็นพวกผู้เผยพระวจนะและพวกปุโรหิตของแผ่นดินนั้นนะครับคนเหล่านั้นเป็นคนหยาบช้า โดยชีวิตภายนอกนั้นเขาทำเป็นคนที่มีพระเจ้าแต่เขาปฏิเสธฤทธิอำนาจของพระเจ้านะครับ พวกเขาเป็นตัวแทนของบรรดาผู้นำที่ละทิ้งความจริงและถือแนวคิดเสรีตลอดหลายยุคหลายสมัยนะครับพวกเขาเป็นคนทุจริตด้วยเหตุนี้พระเจ้าจึงทรงกล่าวโทษพวกเขาเพราะความชั่วที่พระองค์ทรงพบที่ในพระวิหารที่เยรูซาเล็ม และพระองค์ได้ทรงตำหนิที่พวกเขาละทิ้งความจริงของพระเจ้าและหันไปปฏิบัติตามแนวคิดเสรีของโลกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นหนทางของเขาทั้งหลายจะเป็นเหมือนทางลื่นในความมืดแก่เขา เขาจะถูกขับไล่เข้าไปและล้มลงในนั้น เพราะเราจะนำเหตุร้ายมาเหนือเขาในปีแห่งการลงโทษ พระเจ้าได้ทรงบอกล่วงหน้าไว้ว่าพระองค์จะทรงทำให้ทางของบรรดาพวกปุโรหิตทั้งหลายเหล่านั้นเป็นทางลื่นในความมืด วันนั้นจะมาอย่างรวดเร็วเมื่อพวกเขาจะล้มลง พระเจ้ากำลังจะพิพากษาพวกเขาแล้ว เหตุร้ายที่กล่าวถึงนี้อาจจะเป็นความทุกข์ยากลำบากหรืออาจจะเป็นโรคระบาด ซึ่งหมายถึงปีแห่งการลงโทษ ปีนั้นเมื่อพระเจ้าทรงมาเยือนพวกเขาด้วยการพิพากษาของพระองค์ วันเหล่านั้นเองนะครับพวกปุโรหิตทั้งหลายที่ยึดถือแนวคิดเสรีแห่งแผ่นดินโลกนี้ที่พวกเขาหันไปจากพระเจ้านั้นพวกเขาก็จะถูกนับเข้ามาอยู่ในกลุ่มที่จะถูกลงโทษจากพระเจ้านะครับ คุณผู้ฟังครับและในโอกาสนี้นะครับผมจะขอนำบทสำรวจและใคร่ครวญจากหนังสือพลังประจำวันที่ได้อธิบายเพิ่มเติมในพระธรรมเยเรมีย์บทที่ 23 ข้อ 9 ถึงข้อ 32 มาอ่านแบ่งปันให้คุณผู้ฟังฟังร่วมกันนะครับซึ่งมีใจความว่า ดูเหมือนว่าพระธรรมตอนนี้ไม่ได้มีการมองโลกในด้านบวกเลยแม้แต่น้อย และเราทั้งหลายก็คงจะเข้าใจนะครับว่าพระคัมภีร์ของพระเจ้าในตอนนี้มีเรื่องราวที่เข้าใจยากอยู่ในพระคำของพระเจ้า เพราะว่ามีการสอดแทรกความหวังและพระพรอันงดงามอยู่ในพระธรรมนั้นด้วย แต่เราก็เกือบจะไม่พบสิ่งเหล่านั้นในพระธรรมของพระเจ้าที่เราอ่านไปในวันนี้เลย หมายถึงว่าไม่พบคำว่าพระพรหรือการอวยพรเลยนะครับ และมากยิ่งไปกว่านั้นเราพบว่าท่านเยเรมีได้กล่าวโทษผู้เผยพระวจนะเทียมเท็จ ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมงานของเขาเองที่โกหกล่วงประเวณี นับถือรูปเคารพ ดื้อรั้นและโอ้อวด เยเรมีทำให้เราเห็นภาพได้ชัดเจนมาก จนเราสรุปได้เพียงว่า สิ่งเหล่านี้จะต้องเป็นเรื่องสำคัญมากๆ และเราจำเป็นที่จะต้องเผชิญกับความจริงว่า ผู้เผยพระวจนะทั้งหลายนั้นได้ทรยศต่อประชาชนและต่อพระเจ้าของเขานะครับ คุณผู้ฟังครับคำถามว่าการเป็นผู้เผยพระวจนะคืออะไร ความหมายที่เข้าใจกันทั่วไปก็คือผู้ที่จะพูดสิ่งที่ออกมาจากน้ำพระทัยของพระเจ้า ผู้เผยพระวจนะยิ่งใหญ่หลายท่านมีส่วนในเรื่องราวของพระคัมภีร์เดิมและไม่ได้มีแต่ผู้เผยพระวจนะผู้ชายเท่านั้นนะครับมีทั้งผู้เผยพระวจนะที่เป็นผู้หญิงด้วยนะครับ และแน่นอนว่าในพันธสัญญาใหม่ ก็ได้มีการประทานของประทานในการเผยพระวจนะให้แก่บรรดาผู้ที่ติดตามพระเยซูคริสต์ด้วย ซึ่งถ้าหากว่าคนเหล่านี้กลายเป็นคนไม่ดีก็อาจจะนับได้ว่าเป็นความชั่วในรูปแบบพิเศษซึ่งคนของพระเจ้าก็จะทนต่อสิ่งเหล่านั้นไม่ได้ทำให้เราได้เข้าใจภาพที่เยเรมีได้อธิบายว่าใจท่านแตกสลายนะครับ บรรดาผู้เผยพระวจนะเทียมเท็จเหล่านั้นนะครับ อาจจะเป็นพวกเดียวกับเยเรมีและอาจจะเป็นเพื่อนที่เคยร่ำเรียนมาด้วยกันและนมัสการพระเจ้ามาด้วยกัน ผลที่ตามมาก็น่าตกใจเช่นกันเพราะไม่เพียงแต่มีการแสดงออกถึงพระพิโรธของพระเจ้าเท่านั้น แต่ว่าเรื่องเลวร้ายต่างๆที่ไม่อาจจะบรรยายได้นั้นก็เกิดขึ้นกับแผ่นดินนี้ด้วยนะครับ คุณผู้ฟังครับดังนั้น เราทั้งหลายจึงมีหน้าที่ที่สำคัญอีกประการหนึ่งนั่นก็คือจะต้องใส่ใจอธิษฐานเผื่อผู้นำคริสตจักรในยุคของเรานี้นะครับเพื่อที่พวกเขาจะได้รับกำลังได้รับการปกป้องจากองค์พระผู้เป็นเจ้าให้เขายังคงรักษาความสัตย์ซื่อไว้ให้ได้ให้เขาเป็นคนที่ไม่ถือพวกถือคณะไม่เห็นแก่พวกพ้องและไม่เห็นแก่ผลประโยชน์ชื่อเสียงของตัวเองเท่านั้นแต่เขาจะถวายเกียรติแด่พระเจ้าเห็นแก่พระวจนะของพระเจ้าดำเนินชีวิตอยู่ในทางของพระเจ้าพูดในสิ่งที่พระเจ้าสั่งให้พูดแล้วทำในสิ่งที่พระเจ้าสั่งให้พวกเขาทำนะครับเพราะว่าเราเห็นมีแบบอย่างมากมายที่ผู้รับใช้พระเจ้าผู้นำในยุคนี้สมัยนี้มากมายที่หลงตัวเองหลงอำนาจบ้าอำนาจโดยพยายามที่จะแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นพวกใครมากก็ได้ตำแหน่งได้อำนาจไปพวกใครมีน้อยก็พ่ายแพ้ไปก็ตกเป็นเบี้ยล่างนะครับนี่สิ่งเหล่านี้ไม่ควรจะเกิดขึ้นในศาสนจักรหรือในคริสตจักรหรือในวงการของบรรดาผู้รับใช้พระเจ้าดังนั้นเราทั้งหลายมีหน้าที่ที่จะอธิษฐานเผื่อบรรดาผู้นำคริสตจักรเหล่านี้ที่จะยึดมั่นอยู่ในทางของพระเจ้าจะไม่หันเหไปนอกเหนือจากทางที่พระเจ้าทรงนำนะครับ เอาละครับคุณผู้ฟังครับมาถึงตอนนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้ ไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน สวัสดีครับ
เงินซื้อสวรรค์ไม่ได้ เป็นความหวังใหม่กลับใจพี่ป้านา พึ่งพระเจ้าของเราเถิดนา หนทางข้างหน้านำมาชีวิตสุขสันต์ แสงคำคำพระคิด ประทานชีวิตรักเราจีรัง เทียนส่องฟ้ายอมละลายให้ความสว่างเปรียบคนหลงทางพบแสงสว่างสุขใจ ทางใดในโลกลา ที่ท่านมองหา จะไปหน้าที่แห่งใด ทางพระคิดนั้นมีจุดหมายหนทางก้าวไกล อยู่ในสวรรค์วิมาน สันติสุขทางพระคิด เป็นดังมิตรชีวิต นิรันดร์พระทรงการุณเพิ มพูนอนันต์นมัสการพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ โลกใบนี้สวยงามหนักหนาพระเจ้าสร้างมาพร้อมดินน้ำลมไฟดวงอาทิตย์ส่องแสงประกายสว่างไสวทั่วบนโลกามีกลางคืนคู่กับกลางวันมีดวงจันทร์ส่องแสงนภามีดวงดาววาวับคู่ฟ้ามีจันทราคู่สุริยัน สร้างมนุษย์เหนือสัตว์ สารพัดสรรพสิ่งงามตา ของโลกนี้ไม่จีรังหรอกนา ทรัพย์สินเงินตรานั่นคือของนอกกายเชื่อพระคิดชีวิตไม่วอดวายช้าเกินไป เดี๋ยวจะไม่ทันการ ทางสุดท้ายส่งให้ชีวิตนิรันดร์พระเจ้าประทานเป็นทางเลือกสุดท้าย โลกใบนี้สวยงามหนักหนาพระเจ้าสร้างมาพร้อมดินน้ำลมไฟดวงอาทิตย์ส่องแสงประกายสว่างไสวทั่วบนโลกามีกลางคืนคู่กับกลางวันมีดวงจันทร์ส่องแสงนภามีดวงดาววาวับคู่ฟ้ามีจันทราคู่สุริยัน สร้างมนุษย์เหนือสัตว์ สารพัดสรรพสิ่งงามตา ของโลกนี้ไม่จีรังหรอกนา ทรัพย์สินเงินตรานั่นคือของนอกกายเชื่อพระคิดชีวิตไม่วอดวายช้าเกินไป เดี๋ยวจะไม่ทันการ ทางสุดท้ายส่งให้ชีวิตนิรันดร์พระเจ้าประทานเป็นทางเลือกสุดท้าย